สวัสดีค่ะวันนี้แม่นิดพาจัดแจกันดอกกุหลาบกรุณากันนะคะ อันดับแรกค่ะ เราพับดอกกรุณาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ก้านนะ อันนี้คือดอกกุหลาบกรุณาแม่นิดทำคลิปพาทำไว้แล้วนะคะ เราก็เตรียมก้านค่ะ ที่เป็นก้านที่สามารถดัดได้นะคะ แล้วก็ปืนยิงกาวนะคะ เราอันดับแรกเรายิงกาวลงไปก่อนนะคะ แบบนี้แล้วค่อยใส่ก้านลงไปค่ะ แบบนี้นะเราใส่ก้านไว้แล้วเราก็รอให้แห้งนะคะ รอให้แห้ง เราจะใช้ดอกกุหลาบอยู่ประมาณ6ดอกนะคะ6ดอก ดอกกุหลาบกรุณา6ดอก และตรงกลางนะคะ เราจะใช้ดอกอะไรก็ได้ หรือพับเป็นดอกบัว หรือว่าดอกกุหลาบธรรมดาก็ได้ หรือจะใช้กรุณาทั้งหมดก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ประกอบก้านให้ครบแล้ว หลังจากนั้นเราจะมาตัดก้านนะคะ วัดความยาวของก้านนะคะ ให้สูงกว่ากระถางของเรานะคะ แม่นี่เป็นกระถางทรงเตี้ยนะคะ พอเราวัดระดับแล้วนะคะ เราก็ลองปักลงไปนะคะ ปักแบบนี้นะคะ สองข้างแบบนี้ ความสูงเห็นไหมคะ ห่างจากกระถางประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คู่แรกค่ะ คู่ที่2นะคะ ก้านยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ วัดระดับเลย เราอย่าเพิ่งตัดสั้นมากนะคะ ถ้าไม่พอดีเราค่อยตัดใหม่ก็ได้ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ ปักเป็นคู่ลงไปเลย ความสูงเท่าๆกันนะคะ คู่ที่3ค่ะ ความยาวของก้านนะคะ วัดขึ้นมาให้สูงกว่าคู่ที่2นะคะเราได้3คู่แล้วนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นเราจะมาดัดค่ะ ดัดดอกไม้ของเรานะคะ จัดทรงให้ได้รูปนะคะ พอจัดได้รูปแบบนี้นะคะ ตรงกลางของเรานะคะ มีดอกแบบไหนก็เอามาใส่ได้นะคะ จะเป็นกุหลาบแย้มหรือว่ากุหลาบกรุณาด้วยกันก็ได้ หรือจะเป็นดอกอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ที่เรามีนะ ให้สูงกว่า เนี่ยค่ะ ให้สูงกว่านิดนึงประมาณนี้ จะได้ทรงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดัดดอกกุหลาบของเรา ให้หันออกมาด้านหน้าแบบนี้ ค่อยๆดัดนะคะ เพราะว่าก้านของเราสามารถดัดได้นะ ถ้าใครใช้กระถางที่แบบเป็นพานนะคะ ก็จะได้ออกกว้างได้ แต่ของแม่นิดพาทำแบบ กระถาง ทรงกลม แบบเตี้ยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ตามต้นฉบับของคุณรัติการนะคะ ใช้ น่าจะเป็นพานนะคะ จะกว้างได้แล้วก็สวยได้กว่านี้นะคะ ทำออกคล้ายๆรูปสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ นะแม่นิดดัดให้ได้แบบนี้ ขั้นตอนถัดไปนะคะ หาดอกแซมแม่นิดเอาขาตั้งกล้องขึ้นเพื่อให้มองเห็นให้ชัดนะคะ ตัวนี้ก็สวยงามนะคะแบบนี้ ปักลงไปด้านล่างนะคะ แบบนี้นะ อันนี้เราจะตกแต่งลงไปเลย ให้เหมาะสมกับกระถางของเรา เราหาของตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ตรงกลางค่ะ มีดอกแบบไหนก็ได้เป็นกุหลาบก็ได้ค่ะ เป็นดอกแซม หาสีที่ตัดกับดอกริบบิ้นของเรา และกดลงไปให้ต่ำกว่าดอกริบบิ้นของเรานะคะ ปิดรูตรงกลางไว้ น่ารักมากเลยค่ะ ใส่อีกนะคะ ตรงด้านหน้าค่ะ อีกดอกหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ ตรงกลางของเรานะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้ จัดตรงนี้ให้น่ารักพอดี โอเค ตรงกลางของเราก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราหาดอกแซมด้านข้างค่ะ ด้านข้างยังเป็นโล่งๆอยู่ เราก็หาดอกแซมด้านข้างเลยนะคะ ต่อไปนะคะ หาดอกแซมใส่ด้านข้างของเราตรงนี้ ไม่ได้มีตัวนี้นะคะ สีขาว หรือสีอะไรก็ได้ค่ะที่เรามีนะคะ ปักไว้ด้านข้างแบบนี้ เพื่อให้ดอกของเราเด่นขึ้นมา แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่แบบนี้เข้าไปก็น่ารักค่ะ ฝั่งนี้ก็ใส่เข้าไปเลย ว้าว เดี๋ยวหาเขียวมาตัดก่อนใบเล็กๆก็ได้ค่ะ แบบนี้ เดี๋ยวนะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ หาใบเขียวก่อนนะ นี่ค่ะ ใส่ตรงนี้เลย เรียบร้อย สวยงามและน่ารักมาก ทำไม่ยากด้วยนะคะทุกคน ทำไม่ยาก นะคะ เป็นดอกกุหลาบกรุณาที่เอามาใส่ก้านปักแจกันเพิ่มมูลค่าให้กับดอกไม้ที่ทำจากริบบิ้นของเรา ยกระดับขึ้นจากคำว่าเหรียญโปรยทานนะคะ มาเป็นจัดแจกันสวยๆแบบนี้ เหมาะที่จะไปนะคะ ตั้งโต๊ะให้สวยงามหรือไหว้พระ ถ้าไหว้พระเราก็จะนิยมทำสองแจกันวางซ้ายขวานะคะ สวยงามและน่ารักมากเลย ขอบคุณอุปกรณ์สวยๆจากคุณรัติการรัชยานะคะ ที่ส่งมาให้แม่นิดค่ะ ให้ดูด้านข้างนะคะ แบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลย แบบนี้ เรียบง่ายค่ะ ไม่เยอะด้วยนะคะ ทำแบบเรียบๆง่ายๆก็สวยงามได้แล้ว แบบนี้นะ ให้ดูชัดๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ